ผมมาจากประชาชน และพวกคุณมาจากไหน
ท่าทีของพิธาหลังถูกตัดสิทธิ์แต่ก็ยังไม่หยุดเดินต่อไป สู้ไม่ถอย ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนถึงไม่ได้เป็นนายกก็จะเป็นคนสำคัญของพรรคก้าวไกล โดยวาทะของพิธาแต่ละเวทีปราศรัยคมคายไม่มีแผ่วไปไหนก็มีประชาชนมารอต้อนรับอย่างเนืองแน่น ฝนตกก็ไม่หวั่นแถมยังมีแต่คนตะโกนบอกว่าหล่อน่ารัก ยิ่งช็อตที่พ่อดึงกางเกงคือมุงมิงไม่ไหว คงคอนเซปต์เดิมไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ เริ่มกันที่บางละมุงชลบุรีที่พิธาบอกว่าถ้าเรือรั่วคุณจะให้คนบนเรือเสียสละออกจากเรือหรือจะช่วยกันซ่อมเรือ
ถ้าเรือมันรั่วอยู่ คุณจะให้คนเสียสละออกจากเรือหรือจะให้อยู่ซ่อมเรือด้วยกันถ้าเรือมันรั่วเราจะถีบเพื่อเราลงไปไหม เราก็ต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่
ทำเอาประชาชนได้ฟังแล้วก็ถึงกับเห็นด้วยแบบรัวๆเลย ต่อกันที่ระยองเมืองแห่งคำกรของท่านสุนทรภู่พิธาก็ได้ยกกรของท่านขึ้นมาแต่สำหรับ8พรรคร่วมแล้วก็คงไม่ต้องนึกถึงคำพูดของสุนทรภู่แต่จะทำอะไรก็ขอให้นึกถึงเสียงข้างมากของประชาชนเอาไว้ด้วยค่ะ
หากอย่านึกถึงใจมนุษย์มันสุดคดเคี้ยวหรือกำหนดเหรออย่าให้ต้องให้นึกถึงคำของสุนทรภู่ให้นึกถึงเสียงของประชาชนไว้อย่างนั้นดีกว่าเยอะเลย
และพิธาก็ยังได้พูดคำๆอีกว่าก่อนเลือกตั้งดีเบตมาแล้วทุกช่องแต่ทำไมนะถึงไม่ได้ไปดีเบตช่อง ITV บ้าง
ใครเคยเห็นพิธาดีเบตออกช่อง ITV บ้างยกมือให้ดูหน่อยเลย
เรียกได้ว่าพ่อพิธาจัดเต็มจนเสียงแหบแห้งไปหมดแล้วก่อนจะปิดท้ายกันที่จันทบุรีหยอดคำหวานบอกทำไมฝนตกแล้วยิ่งอบอุ่นสงสัยเป็นเพราะคนจันทร์ไม่เคยลืมเรือนกันใช่ไหม
ทำไมฝนตกแล้วยิ่งอบอุ่นเนี่ย สงสัยเป็นเพราะว่าจันทบุรีไม่เคยลืมกันเลยใช่ไหม
พอปลาสายเจ็ดก็เข้าคาเฟ่ทุเรียนชนแก้วน้ำทุเรียนที่กรุงเทพเขาอาจจะน้ำตาลขึ้นเพราะมิ้นช็อกแต่ทั้งนี้พ่อพิธาน้ำตาลขึ้นเพราะทุเรียนล้วนๆไม่ว่าจะไปไหนก็อบอุ่นห้อมล้อมไปด้วยประชาชนมหาศาลถึงแดดจะร้อนฝนจะตกพวกเขาก็มาด้วยใจรักและแรงศรัทธาที่มีต่อนายกที่ประชาชนเลือกมาค่ะ ไม่ได้ส่งกำลังใจให้พิธาคนเดียวแต่ประชาชนก็ยังส่งกำลังใจไปถึงเลขาต้อมชัยธวัฒน์ด้วยหลังจากได้เห็นสีหน้าตอนแถลงเมื่อวันศุกร์แล้วก็อยากจะเข้าไปกอดท่านจริงๆโดยล่าสุดคุณต๋อมก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นข้อความดอกไม้หรือการจับไม้จับมือพรรคก้าวไกลยังคงสู้ต่อไปตราบใดที่ประชาชนยังเคียงข้างเราขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดหวังพวกเรามาไกลมากแล้วสักวันหนึ่งชัยชนะของประชาชนจะประจักษ์เป็นจริงค่ะ